กระเทียมป่ากำลังขึ้นพี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยน้อยเบิ่ง พุ้นน่ะ กำลังขึ้นสางหลางเด้อ นี่ เนี่ย จั่งซี้เอาไปผัดนี่ หวานจ้วยแซ่บพี่น้องนี่ อ่อนๆ จั่งซี้นี่จ้ะ ก็คือว่าได้เอาแล้วนะพี่น้อง ก็เลยสิเอาไปตื่มกัน ไปผัด นี่ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เนี่ย ถ้าเขาขึ้นนี่แถวนี่เต็มหมดเลยจ้ะ พุ้น พู้นเข้าไปข้างในน่ะ เต็มหมดเลยล่ะ เป็นกอ มีแต่อันกอใหญ่ๆ ตอนนี้ยังน้อยอยู่ บ่เป็นตาเอาเนาะจ้ะ น้องเอฟซีก็สิว่า โอ้ ป้าอยู่กับลุงจอดหายหน้าหายตาไปไส ป้าอยู่กับลุงจอดหลังจากกลับมาจากเมืองไทยมาโดนอากาศหนาวเย็นกะป่วยทั้งสองคนเลยพี่น้อง เลยบ่ได้เข้าป่า นี่กะมื้อนี้รู้สึกว่าดีขึ้นหลายนะจ๊ะเนาะ ก็เลยออกมาสูดอากาศข้างนอกแน่ มาเก็บเห็ดนำนั่นนะจ๊ะเนาะ อากาศหนาวก็สิฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้านนั่นล่ะพี่น้อง มันดอกน้อยๆ คิดฮอดพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ อันนี้จะเป็นขอนต้นบีชเด้อจ้ะ มีเอฟซีถามมาว่าเห็ดหูหนูนี่เขาออกตามต้นอีหยังแน่ นี่จะเป็นขอนไม้ ขอนบีชนะจ๊ะ แล้วอีกอันต้นไม้หนึ่งที่เขาออกก็คือต้นไข่มุกเด้อจ้ะ ตามที่เคยเก็บมาเนาะ จะมีต้นไข่มุกแล้วก็ต้นบีชนะจ๊ะ นี่ต้นบีชต้นที่เห็ดนางรมออกนะจ๊ะเนาะ เนี่ยเยอะเลยจ้ะขอนไม้ เปื่อยแล้ว Du musst ne, ich kann nicht oben, Schatz. เอา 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 สิขึ้นต้นไม้จั่งใด เอา ขึ้นได้วะ เอา ปาด ปาด ตกลงมานี่แฮงคักเด้อ โอ้ย พระเอกป้าโยนี่ ปาน 20 ปีเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นต้นไม้นี่ <laughs> ต้นสูงๆ นี่ก็ขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย ผู้จะซ้ำใดซ้ำหนึ่งอายุ 63 แล้วนี่ โอ้ย มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ลุงจอย Ja. ค่ะ
Steck fest.
หาไปคาต้นไม้ ไปต่อไปข้างหน้า โอ้ย ป่าไม้จะแม่นอันโล่งพี่น้องเอ้ย เห็นทะลุฮอดไสนี่
สวัสดีครับ ฮะ
ว่าจ้ะ ไอ้
เก็บเห็ดครับ
มาเก็บเห็ดครับพะนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำป้าอยู่กับลุงจอด
Du bist ein Sammler. Ich bin der Tiere.
ว่ามันสิบ่พ้อเห็ดหูหนูงามๆ พ้ออยู่พี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยๆ ได้ละดอกหนึ่ง มี FC ว่ากล้องชัดแจ๋วป้ายุขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณคำชมเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไข่หมูหลาย หลายแต่ว่าเขาก็บ่ออกทุกต้นดอกพี่น้อง เขาก็สิออกเป็นบางต้นเนาะ อันนี้ก็เปื่อยแล้วจ้ะ ปาดพี่น้อง ปืดปืดต้นไม้ต้นนี้ไหม อุ้ยนี่ไงนี่ ปาดดอกน้อยๆก็หลายเลย มี FC แนะนำเมนูมาอันผัดขิงป้ายุผัดพริกหยวกเฮ็ดกินหมดนั่นล่ะจ้าเนาะเฮ็ดกินทุกเมนูนั่นล่ะจ้าแซ่บแซ่บขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้าเด้อที่แนะนำเมนูมาต้มจืดกับพ้อง <laughs> จ้าเทิงตากแห้งนั่นล่ะจ้าพี่น้องโอ้เอาอยู่ดอกนี่ยามใดจักสิได้มาอีกแถวนี้พี่น้อง
Ja.
ปาดดอกนี้ ปืดพุ่นนะพี่น้องเอ้ยปานหูช้างรถ เห็นไหม จุ๊บใส่ตะกร้าเลย เอ้ยทางพี่อีก เกือบบ่เห็น ใต้ขอนไม้ไหม สดๆ ปาด ดอกใหญ่เลย ได้บ่น้อนี่เนาะ ได้บ่นี่ไหม โอ้ได้อยู่ พุ่นน่ะ ดอกนี้เปื่อยแล้ว ปานหูช้างเนาะ เก็บเลย ฮ่า มึงนะ สดๆอ่อนๆอยู่แม่พี่น้อง ใส่ตะกร้า โอ้ยดอกนี้ก็งาม โอ้ยอยากพ้อจั่งซี้เด้เนาะ อ่อนๆดอกใหญ่ๆจั่งซี้นะพี่น้อง นะขอนนี่ยังงามเลย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ อ่อนซ้อนเนี่ยนี่ อันนี้ขอนบีสเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยขอนบีสเด้อจ้าเนี่ยพุ่นน่ะเฮ็ดสมบูรณ์คักเลย ดอกใหญ่ๆ ป๊าดพี่น้อง ปืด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  มาแกะปีก มาจ่อปีก มื้อนี้มาหมานเห็ดอันนำขอนบีชจ้ะ ต้นไข่มุกนั่นบ่ค่อยมีเห็ดเลย เนี่ย ขอนบีชนี่บางป่าเขาก็บ่ออกเด้อจ้ะ บ่ออกทุกป่าเด้ แต่ว่าป่านี่ออกหลายเลย เบิ่งเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนนำบ่ เห็ดหูหนูเมืองนอก อุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ ว่าล่ะ ปาด เดี๋ยวก็สิออกป่าแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ป้ายุสิเอาไปตากแห้งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิอันให้เบิ่งอันที่ป้ายุตากแห้งแล้วนะจ้ะ เห็ดหูหนูเก็บมาแล้วก็สิเอามาล้างน้ำก่อนสินำไปตากแห้งเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดหูหนูนี่เขาจะเป็นเห็ดที่บ่อมน้ำนะจ๊ะเนาะ นี่จะเป็นเห็ดแห้งเนาะจ้ะ ที่ป้ายุตากแห้งแล้วนะจ้ะ เก็บเห็ดบ่แม่นสามครั้งบ่เหรอ เฮ็ดคลิปลงไปเนาะจ้ะ นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้ะ เก็บมาได้หลายๆ ป้ายุก็สิเอามาตากแห้งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ตุนไว้ถ้ากินนานๆ หรือบ่จั่งซั้นก็แบ่งหมู่แบ่งพวกกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขาก็หมดฤดูของเขาแล้ว เห็ดหูหนูเนาะ หมดหน้าหนาวนี่ก็หมดฤดูแล้ว เฮาก็ต้องรออีกพุ้นละ ปีหน้าหน้าหนาวอีกพุ้นละ จั่งสิได้เก็บเห็ดหูหนูนะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะ นี่คืออันเห็ดหูหนู เก็บมาแล้วก็เอามาตากแห้งจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เก็บเห็ดได้แต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนเนาะจ้ะ อยากพ้อจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ หมานอีกแล้วเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ ก่อนสิจบคลิปก็เลยมารีวิวเห็ดแห้งให้พี่น้องเอฟซีชมเนาะ นี่แหละวิธีตากเห็ดแห้งเนาะจ้ะ เห็ดหูหนู เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำก่อน ป้ายุจั่งสิเอาไปวางไว้บนเครื่องฮีตเตอร์เนาะจ้ะ ในบ้านนะ ประมาณสัก 2 มื้อก็แห้งแล้วจ้ะ เห็ดหูหนูนี่เขาสิแห้งเร็วๆ มื้อครึ่งหรือ 2 มื้อนี่แหละจ้ะเนาะ นี่เขาจะเป็นเห็ดที่แห้งเร็วจ้ะ นี่เพิ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องเอฟซีจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง อ่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า